สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะมีอยู่ห้าราศีที่ในช่วงนี้ ดวงเด่นชีวิตรุ่งเรือง อันดับแรกได้แก่ราศีมังกร ลำดับที่สองได้แก่ราศีกุม ลำดับที่สามได้แก่ราศีพฤษภ ในช่วงนี้ดวงเด่นชีวิตรุ่งเรือง ลำดับที่สี่ได้แก่ราศีกรกฎ และลำดับที่ห้าในคลิปนี้ได้แก่ราศีกัน